ยี่สิบวิเร็วค่ะยี่สิบวิค่ะยี่สิบวิค่ะ
ครับ
นั่งเลยค่ะ
ตรงไหนก็ได้ครับ
เข้าสองคนเลยนะเจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องเถิบเถิบเถิบไปหน่อยค่ะระวังโดนกล้องนะคะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เข้าเจคนเดียวแล้วกัน
อะไร
เจคนเดียวนะ
โอเค
เจ็ดหกห้าสี่
ตบมือครับ
สาม
เอ็นหน่อยเอ็นเอ็น
สองหนึ่ง
เอาละครับกลับมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่แค่สองคนกับปีเตอร์แล้วนะครับเพราะว่ามีโอ้โหแฟนคลับเยอะมากๆเลย แล้วเวลาแฟนคลับเยอะแบบนี้เนี่ยเราก็รู้เลยนะครับว่าจะต้องมีศิลปินจาก Academy Fantasia นะครับแวะเวียนมาหาพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรามาทักทายพวกเขากันเลยดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหนี่เป็นสี่คนมารวมตัวกันนะครับอันนี้อันนี้เป็นภาพที่เรายังไม่เคยเห็นรวมตัวนะเพราะว่าจะเห็นตีรวมตัวกับคนอื่นใช่ไหมคุณโจนี่ก็จะไปรวมตัวกับคุณตอนนั้นโอ้โหสมัยนั้น
พี่ว่านใช่ครับ
คุณว่านกับคุณไมค์เลยนะ
ใช่ครับโอ้
โอ้โหรุ่นโอ้
โห
โอ้โหเห็นไหม
นานมาก
โอ้ยโอ้ย
เห็นไหมเห็นไหมทันทันทันตอนนั้นผมยังเรียนมัธยมเชียร์คุณโจอยู่นะเชียร์คุณโจอยู่
โอ้ย เรียกว่าเออก่อนเสียกรุงเลยครับ จริงนะฮะนี่มันเป็นอ่าเรียกว่าแตกตัวกันไปทำอะไรต่อมีอะไร
ใช่ไหมฮะคุณพัชชานี่ก็มีอัลบั้มออกมาเพียบเลย
ใช่
ก็รวมตัวเหมือนกัน
รวมตัวใช่ไหมครับแล้วทางด้านนู้นเราเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ ดีค่ะ
ดีนะครับโหสาวขึ้นเยอะเลยอ่า
อ๋อแสดงเมื่อก่อนแก่
โอ้ยสาวไปถึงลุกมันเป็นผู้หญิงเออ
เออดูเป็นสาวขึ้นไง
นี่ผู้ชายนี่ชอบผู้ชายปากจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับไม่ใช่ผมแน่นอนนะตีตีตีผอมลงนะหล่อขึ้นเยอะเลย
โอ้ยขอบคุณมาก
เห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงข้าวทั้งทั้งทีมเลย
ทั้งหมดเลยทั้งหมด
อย่าลืมนะครับแถวนี้มีร้านอาหารแพงๆเยอะนะ จริงนะครับแต่ว่าวันนี้สี่คนมาที่ เอ็ม ที วี ของเราเห็นใส่เสื้อเหมือนๆกันด้วยนะครับ เอ เอฟ Comedy Show Must Go On
ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ใคร
อาวุโสอาวุโส
ไม่เวลาเวลาพอถามออกมาเป็นกลางๆปุ๊บเนี่ยแต่ละคนจะเกรงใจกัน
ครับผม
เกรงใจ
ว่าเอ้ยใครจะตอบอะไรยังไงดี
อ๋ออย่างนี้เดี๋ยวผมถาม specifically เลยนะครับ
ใช่ครับ
แปลว่าอะไรแปแปซิฟิกปะ
แปดแปดแปด เจาะจงเจาะจงเจาะจง
นึกว่าทะเลนึกว่าทะเลสาบ
ใช่ เป็นมหาสมุทรด้วยแหละใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราถามเลยแล้วกันนะครับ เอ เอฟ Comedy Show Must Go On เป็นยังไงครับปีเตอร์
นี่ครับ
ก็เห็นบอกว่าเป็น เอาแล้วไงงานเข้าเพื่อน
เรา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 แกล้งเล่นเราแกล้งเล่น
เล่นแล้วเราเล่นด้วยด้วยนะ
ให้คุณโจดีกว่าให้คุณโจดีกว่า
ครับก็เป็นอ่าเป็นคอนเสิร์ตกึ่งละครเวทีเป็นโชว์นะครับมันจะทำเป็นโชว์ขึ้นมาคือหลักๆเนี่ยในสัดส่วนก็คงจะเป็นคอนเสิร์ตนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นละครเวทีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นละครเวที สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่เป็นคอนเสิร์ต
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อะไรแบบนี้นี่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนะก็ตามชื่อเลยเอ่อ เอ เอฟ Comedy Show Must Go On
ครับผม
ตรงนี้คือเหมือนกับว่ามันมี comedy โชว์โชว์ให้ดูแต่ว่าเอ้ย must go on เนี่ยมันเป็นส่วนขยายเติมเต็มว่าเฮ้ยในรายละเอียดว่ามันคืออะไร
อืม โอ้โห
must go on ตรงในอะไรครับอะไรครับ
ครับ
นับนับภาษาอังกฤษค่ะ
นับนับ
เอ๊ะของนี่ชัวร์ must go on
เอเอฟ Comedy Show
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Must Go On
เดี๋ยวคนทางบ้านเห็นพี่โจไหมครับมันได้ยินแต่เสียง
ครับ ทำไมอะทำไม
เดี๋ยวไฟไฟ
เทียบกันหนูพี่โจพี่เทียบกันหนูแล้วมันต่างเฉดกันเหมือนกันเนอะ
ไม่ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วใช่ไหมคุณโจ
นะครับดูดูได้ดูดูภาพแคบดีๆนะฮะเห็นไหมหน้าผมสีหนึ่งนะฮะแล้วคอตัวนี้สีข้างล่างนี่โอ้ขาวลงไปเรื่อยๆนะครับขาวไปเรื่อยๆนะครับโอ้ขนลุกขนลุกขนลุกอย่าอย่าอย่า
ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนเอา เอ เอฟ Comedy Show Must Go On ก่อนเพราะว่างานนี้ไม่ใช่มีแค่สี่ศิลปินจากค่าย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับตรงนี้เราเป็นแค่ตัวแทน
เอ เอฟใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
นะครับก็จริงๆแล้วมีกว่าสามสิบชีวิตเลยครับ
สามสิบชีวิต
ใช่รวบรวมกันมาแบบโอ้โหเรียกว่าดูแล้วเราจริงๆแล้วอยากจะให้เล่นกันครบๆเลยแต่ว่าเราคัดเอาคนที่แบบดูแล้วท่าทางจะมีความฮาอยู่ในตัว
ครับ อืม
มีเรื่องสนุกสนานอะไรมามาโชว์ให้ได้อย่างเงี้ยครับอารมณ์ประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็คือจะใช้อารมณ์ขำขันของ character ของแต่ละคนนะครับเอามาเติมเต็มในโชว์ครั้งนี้
ใช่ครับ ฮะ
อะไรเมื่อกี้คืออะไร
มีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้คืออะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้เล่นมุกไปเยอะไม่ได้ใส่เลย
เออ เออพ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 อไม่ได้พูดมุกอ่ะยิงมาเฉยเลย
เป็นระบบเหมารวม
งงตรงเนี้ย
ผมว่าเขาเขาช้าไปนิดนึงอะนะครับ
เนี่ยครับโชว์ must go on ครับ
The show must go on นะครับ
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เออเข้า
คือคือคือมันเหมือนกับว่าอ่า
เฮ้ย
มาเต็มเลย
นี่มีปัญหาจริงๆนะเนี่ยมีปัญหาจริงๆนะเนี่ย
ผมชอบผมชอบผมชอบมันดูได้แก้ไขสถานการณ์ดี
ใช่ครับ
คืออ่าคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตในครั้งนี้คือเหมือนกับว่าปกติเนี่ยพวกเราเหล่าบรรดา เอ เอฟ เนี่ยจะมีโอกาสได้ไปเล่นคอนเสิร์ตกันเยอะ
ครับ
นะฮะเล่นคอนเสิร์ตกันเยอะเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นแต่ว่าคนดูไม่รู้
อืม อ๋อ
แต่คราวนี้เนี่ยเราจะรวบรวมเอาความผิดพลาดทั้งหมดมา
ให้คนดูรู้
เฉลยให้คนดูรู้
ก็คือพวกหลังเวที
ใช่ครับ
ค่ะ
หรือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้น
ใช่
จะนำเอามาปล่อยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับแล้วก็มาให้ดูว่าวิธีการแก้ปัญหาของศิลปินของทีมงานของทุกๆคนทำกันยังไง
อืมถ้าสมมติร้องผิดทำยังไง
ร้องผิดอย่างอย่างเช่นของผมเลยเนี่ยปกติถ้าเกิดผมร้องผิดเนี่ย
ครับ อ่า
ผมเคยมีครั้งหนึ่งที่เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกร้องผิดปุ๊บผมก็เอาไมค์ลง
ครับ ครับ
แล้วก็ปล่อยให้บรรยากาศมันผ่านไปแป๊บนึง
ฮะ
แล้วก็เอาไมค์ขึ้นมาใหม่ไม่ได้ lip sync นะครับอ่าก็คือ
ครับ
เอ้ย
เหมือนกับว่าบอกตรงว่าเอ้ยนี่อ่ะนี่เนี่ยศิลปินเนี่ยเขาหลายคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ย lip sync หรือเปล่า
เออ
เหมือนเอาดีเข้าตัวยังไงไม่รู้
เออ
ง่ายๆง่ายๆเขาเรียกแถครับ
ได้ทำอะไรเรา
แต่ผมเคยเห็นนะผมเคยเห็นศิลปินบางคนนะขึ้นมาร้องผิดคีย์
แต่มันต้องมี
ใช่
หยุดเลยหยุดครับหยุดหยุดหยุดขอเริ่มใหม่ครับขอเริ่มใหม่
อืมรอครับ
เออมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเราต้องการให้อ่าคุณผู้ชมเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุด
อืม
แต่ว่าเราซ้อมน้อย
จริงคือซ้อมน้อย
เคยเกิดขึ้นกับคุณพัชชาบ้างไหมครับ
ของพับมันมักจะมีแบบว่า เออผิดผิดเนื้อก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็จะแถไปไม่ให้
อืม
เนียน
คน
ใช้
เนียนเนียน
เขารู้
เอื้อนไปใช้เอื้อนไปใช้พลังเสียงจาก
เนียน
ทำเป็นเหมือนอิมเอาไว้อยู่
ภายใน อ่า
ตั้งใจหยุด
ฮะ
จริงๆก็เปล่า
แล้วเห็นเขาบอกว่าจะมีโชว์พิเศษพิเศษของแต่ละคนด้วย
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ อยากให้แบบยกตัวอย่างคร่าวๆนิดนึงอะครับ
ใช่
อืม
เอ่อเอาเอาตามตามหน้าที่ดีกว่านะครับของผมผมเนี่ยอ่า
ครับ เอาตามหน้าที่เลย
ใช่ครับผม
ได้ได้ข่าวว่าเป็นพิธีกรใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับได้ข่าวจากไหนครับเนี่ย
คือต้องวางต้องทำทำไม่ดีนะพี่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาเป็นพิธีกรเหมือนกันไง
ไม่เป็นไรพี่มาทางเดียวกับเขา
ผมผมไม่ได้อันนี้พี่ไปไปในในคอนเสิร์ต
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
เป็นพิธีกรคอนเสิร์ต
ครับผม
อารมณ์ประมาณนั้นคือเพราะว่าแต่ละโชว์เนี่ยมันจะมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นครับผมอาจจะผมกับว่านเนี่ยเป็นพิธีกรทั้งสองคนแล้วก็เป็นคนเชื่อมโชว์
อืม
อารมณ์ประมาณนี้ว่าสมมุติว่าบางทีโชว์นี้อาจจะจบลงแบบ
ก็คืองงๆเบลอๆไป
อ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวตกลงแก้ไขอะไรไงไงไงผมก็อาจจะวิ่งออกมาปุ๊บแฮ่ฮัทช่า
เคยงงเดี๋ยวเดี๋ยวเคยงงกันเองบ้างไหมตอนซ้อมหรือว่าตอนเอ่อ
ก็มันงงมาตั้งแต่ทั้งงงไปกับผู้กำกับงงงงแบบ
ทั้งโปรเจกต์
ฮะ
งงตั้งแต่งงตั้งแต่เจอพี่สัง
ใช่ครับงงตั้งแต่เจอพี่สังเลย
เจอพี่สังก็งงแล้ว
งงตั้งแต่รู้ว่าจะได้เล่นแล้ว
ก็ก็ก็ตอนนี้เราก็พยายามจะอธิบาย
ครับ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงตอนนั้นเขาก็พยายามจะอธิบายเราว่าเป็นยังไงเรียกเรามานั่งประชุมเนี่ยเดี๋ยวจะมีอย่างนี้ฮะ
ครับ
อะไรนะ
ไม่จริงไม่จริงจริงๆแล้วมันคือก็จะมีงงบ้างไม่รู้อันไหนจริงอันไหนมุก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าตกลงว่า
ไม่แต่แต่ว่าต้องบอกว่าพอตอนช่วงที่เราซ้อมเนี่ยมันก็เกิดมุกสดขึ้นมาซึ่งแบบจากปกติแล้วไม่มีในไม่ไม่มีในบทในที่เราจะต้องเล่น
อืม ครับ
ค่ะ
ในวันนั้นแต่เราก็เอามาเพิ่ม
พอพี่โจบวกเข้าไปใช่ไหม
ใช่บวกตลอด
มันนำมันสมมติเวลาเราตอนซ้อมปุ๊บเราเห็นอะไรที่สนุกสนุกปุ๊บนำเสนอครับ
แล้วก็ดึง
ครับผม
นำเสนอไปที่ทางพี่สังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเออเออดีดีดีนะแต่ไม่เอา
อืม
เออเออซ้อมซ้อมซ้อมเถอะซ้อมเยอะๆดีกว่า
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินชื่อมาแล้วพี่พี่สังพี่สังใช่ไหมเอาชื่อเต็มๆดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ยดีกว่า ได้ครับ พี่สังทอง เขาออกมาจากหอยเลย คานออกมาเว้ย
ไม่ใช่แล้วล่ะ
พี่สังร้อยแปดมงกุฎครับพี่สังเป็นทีมโต๊ะกลมที่เคยร่วมงานกันมา
ครับผม อืม
เป็นหนึ่งส่วนที่อยู่ใน Workpoint
ครับผม
นะครับแล้วเขาก็มีโอกาสได้เคยร่วมงานกับร่วมงานกับทาง True Panacea ทางเอ
ครับ
เอฟ เนี่ย
อ่าตอนนั้นละครเวทีครับเรื่อง
ใช่ครับ
ครับผม
เล่ขายฝัน
นี่ครับคน
อืม
ซึ่ง
นี้เนี่ยมีโอกาสเล่น
หลายคนอาจจะงงว่าผมเล่นด้วยเหรอ ผมเล่นด้วยนะครับในเรื่องเล่ขายฝัน
ไม่แหมคนก็ต้องจำได้แฟนคลับยังจำได้กันอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมนายหัวเราะอย่างนั้นล่ะ
ดีใจดีใจ
ดีใจใช่ไหม
นายนี่เล่นเป็นพ่อคนเลยนะ
ใช่ใช่ออกมาห้าทีครับผม
ครับผม
ทั้งเรื่องสามชั่วโมงออกมาห้าที
เอาหน่ะเอาหน่ะตอนนั้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์
หลับตาปุ๊บผ่านเออ
แต่แฟนคลับเยอะสุดเลยออก
ห้ามลุกไปฉี่
เยอะ
มาห้าทีกี้กัน ออกมาแล้วห้าที
แล้วหายไป
ใช่
โอเค
ขับลูกออกอึ้ง
ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องไงมี
ค่ะ
อืม
ละครซีรีส์อยู่ด้วยผมติดตาม
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
อ่าเห็นไหมผมติดตาม
อ่าพี่ยังทำได้มาดีมากเลยเนี่ย
ไม่ดูโฆษณาในทีวีไม่ใช่ล้อเล่นจะบ้าเหรอติดตาม
อ๋อโอเค
โอ้ยอุตส่าห์ดีใจเลย
จริงๆผมชอบผลงานของน้องๆเขา
ใช่
อ่ะกลับมาถึงเรื่องนี้ต่อนอกจากพี่สังแล้วเราเห็นว่ามีเอ่อ
ครับ
professional ในเรื่องของละครเวทีเนี่ยมา
ใช่ค่ะ
ร่วมแจมอยู่ในเอ่อครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอฟ Community Show Must Go On มีใครครับมีครับ
พี่เหมียวประวันรัตน์
โอ้โหแล้วมองเห็นเหรอครับพี่เหมียวเวลาเขาขึ้นซ้อม
อยู่กับพี่โจนะคะ
พอๆกัน
พอๆกันนะครับ
ใช่ครับ
ผมเป็นรอยแว่นเลย
ผมเรียกว่าใช้แสงพอๆกับวิลสมิธนะครับ ก็ได้ ทีมทีมทีมจัดแสงเขารู้
มีพี่เหมียวปวันรัตน์
ค่ะ แล้วก็พี่เอกวิชัย
อ๋อ โอเค ทั้งสองคนนี้เอาวิชาอะไรมาถ่ายทอดให้กับพวกเรานะ
เขาก็เป็นอีกสองคนที่จะมาควบคุมโชว์นี้ประมาณนี้ครับ เพราะว่าต้องมีทั้งเล่นเป็นเรื่องของโปรดิวเซอร์แล้วก็พวกแบบเป็นเป็นทีม backstage ต่างๆนานา ก็คือเหมือนกับว่าทำให้ร้อยเรียงให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
ครับผม
ก็จริงๆพี่ทั้งสองคนเขาค่อนข้างจะเจนเวทีแล้วก็ส่ง ส่งเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราต้อง